ครับตอนนี้เราก็พามาดูรถสวยๆที่แวงน้อยอีกหนึ่งเต็นท์นะครับก็เลยจากแวงน้อยเยื้องๆกับสมยงนะสมยงค้าไม้อยู่ตรงนี้นะเลยออกมาไม่ไม่เกินโลอ่ะ ใกล้ๆกันประมาณสองร้อยเมตร
ประมาณสองร้อยเมตร
ใช่แวงน้อยเลยจากตัวอำเภอนะครับ
ครับ
เลยออกมาประมาณสองร้อยเมตรถ้าไปทางนี้ก็ไปทางเมืองพลทางนี้ไปเมืองพลนะครับ ก็ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวท้ายคลิปทิ้งเบอร์ไว้ให้พูดคุยกันเองเนาะก็พามาดูคันแรกก่อนเลยคันนี้ปาเจโร่
ครับปีสองพันสิบ
ปีสองพันสิบ
ครับราคาราคาอยู่ที่สี่แสนห้าหมื่นบาท
สี่แสนห้าหมื่น บาทแล้วก็ที่สำคัญเจ้าของชื่ออะไรเอ่ยชื่อเล่น
อ่า อ่าผู้ช่วยผู้ช่วยเดี่ยวผู้ช่วยเดี่ยว
ผู้ช่วยเดี่ยวนะครับผู้ช่วยเดี่ยวก็บอกว่าถ้าใครบอกว่ามาจากช่องพ่อน้องไอคิวนะครับที่ดูอยู่คลิปนี้นะครับก็
ให้ไปเลยมีส่วนลดบาง
มีส่วนลดไปเลย
หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นบาท
หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาททุกคันเลยนะครับที่จอดดูอยู่ที่จอดตรงนี้นะอ่าก็มาดูคันแรกกันก่อนเลยคันแรกปีสองพันสิบ
สองพันสิบครับไปที่ปีสองพันสิบ
ได้ได้อย่างนี้เลย ก็คือล้อเดิมๆนี่ล้อเดิมๆแล้วก็ ถ้าซื้อกับเราก็มีการขับเขาเรียกว่าขัดสี
ขัดสีทำทุกอย่างถ้าถ้าลูกค้าพอใจตัวไหนก็จัดการทำให้ลูกค้าได้เลยครับ
ขัดสีให้ให้ใหม่กว่านี้ นะ อ่า นี่ดูรวมๆนี่แบบถือว่าสวยนะก็ต้องขัดเก็บนิดนึงก็มีร่องรอยเพราะมันเป็นรถใช้งานรถมือสองเนาะ
อ่าใช่ครับใช่ครับรถ
ต้องเข้าใจซึ่งราคามันก็ถือว่าลงมาเยอะนะจากป้ายแดง ลงเยอะมาก
อ่า ลงเยอะครับป้ายแดงอยู่ประมาณล้านล้านสอง
อืม ใช่ตัวนี้ก็สี่แสนห้านั่นเอง
สี่แสนห้า
สี่แสนห้าก็ดูรอบคันกันก่อนนะ ก็ ล้อเดิม ยางน่าจะเปลี่ยนใหม่ อ่าประมาณนี้ก็คือได้ไปเนี่ยถ้าซีเรียสเรื่องปียางเนี้ยก็เปลี่ยนได้เนาะ
ได้ครับได้ได้ได้ไม่พอใจตัวไหนเปลี่ยนให้หมด
ประมาณนี้ ตัวนี้ไม่ไม่ใช่ตัว โฟร์ wheel เป็นตัวสองล้อธรรมดา
ใช่ครับ
ตัวสองล้อธรรมดา ก็ มีทะเบียนก็คือไปพร้อมทะเบียนเลยก็คือทะเบียนอย่างนี้เลยขอนแก่นเนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าโดยรวมก็ถือว่าสวยนะ เออแล้วก็มีสัญลักษณ์ปาเจโร่ให้ตรงนี้เนาะดูภายในกันนิดนึงนะ
ครับ
นี่ ฟิล์มใหม่นะฟิล์มโดยรวมถือว่าใหม่ อ่ะ ตัวนี้ก็มีกุญแจนะอ่ะเปิดฟังมากก็
เป็นเบาะไฟฟ้า
นี่
เบาะหนังไฟฟ้า
เบาะหนังก็มีตัวนี้เป็นไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยก็มีร่องรอยตามการใช้งานก็อย่างที่บอกไปก็คือตรงนี้จะมีรอยยับของหนังอยู่นิดนึงก็เป็นแบบธรรมดาของการใช้งานเนาะเบาะหนังก็คู่หน้ามีอยู่แล้วเพราะว่าคู่หน้าใช้บ่อย ก็ถือว่าโอเคนะหนังเดิมๆเลยอ่ะดูแบบ ดูดีอ่ะเข้ามามีกลิ่นหอมเลยอ่ะ นี่แล้วก็มีผ้าหลังคาก็ เป็นความเชื่อประมาณนี้เนาะ ซีเรียสลบออกได้
ลบออกได้ครับลบออกได้ลบออกได้
ลบออกได้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับก็เลขไมล์คันนี้ประมาณเท่าไหร่พี่
ประมาณอยู่ประมาณแสนห้าครับผม
แสนห้าก็ถือว่าโอเคนะไม่เยอะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็แรงม้าก็ ประมาณร้อย เจ็ดสิบกว่าเนาะประมาณยุคนั้นเนาะ เครื่องสองพันสี่มั้งไม่แน่ใจต้องดูที่เล่มอีกทีนึงนะครับก็โดยรวมก็ถือว่าสวยนะมี cruise control ให้แล้วเหรอ สมัยนู้น
เปิดเล่นไหมเบิ้งแต่ละแต่ละตัวเลยเอากุญแจเสียบแต่แต่ละตัว
ไม่แน่ใจ นี่ ประมาณนี้นะ
ฮะ
ถือว่าสวยนะ ซอกในแบบว่าเดิมๆเลยอะ แห้งๆเลยอะ
คันนั่นเลยคันนั้นนี้เปิดเปิดเปิด
แล้วก็ ดูเครื่องกันหน่อยล่ะ
เปิดไป
อ่ะ เดี๋ยวดูเครื่องกันหน่อยดีกว่า
สกิดสกิดเปิดฝาเครื่อง
อ่า มีผู้ช่วยนะครับ เดี๋ยวลืมเอาที่ปัดน้ำฝนลงนะครับ
ครับ
แล้วก็ดูภายในฝั่งนี้ ข้างหลังใช้งานน้อยนะพี่เนาะ
เหมือน
นี่เหมือน
รถอาจารย์ครับผม
เออ ดูดิ ข้างหลังไม่ค่อยมีรอยร่องรอยการใช้งานเลยแห้งๆเดิมๆ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วงัดแล้วไปงัดมันออกมา
แล้วก็ข้างเป็นเจ็ดที่นั่ง ซึ่งนั่งได้จริงนะ แต่ว่าเหมาะสำหรับเด็กนะ เด็กเท่านั้นนะครับ เพราะว่าขึ้นไปก็อาจจะแบบติดเข่านู่นนี่นั่นได้นะครับ นี่มีช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะ นี่นี่นี่ที่วางแก้วให้ด้วย ก็ถือว่าโอเค ลดราคาแบบเท่าไหร่นะ อีกรอบนึง
อ่าสี่แสนห้าหมื่นบาท
สี่ สี่แสนห้าหมื่นบาท ได้ไปรถแบบครอบครัวเจ็ดที่นั่งอย่างนี้เลย ซอกในเดิมมากเลยนะ ซอกในเดิมอะไรเดิมหมด อ่ะมาดูเครื่องกันหน่อยดีกว่า นี่หน้าตาเครื่องนะครับ ก็ clean clean ใสๆ อ่า ประมาณนี้ นี่ นี่ดู ร่องรอย หัวน็อตมีแกะบ้างบ้างบ้างปะเนี่ยพี่
อันไหนนะครับ
หัวน็อตเป็นไงบ้าง
หัวน็อตเหรอครับพูดถึงหัวน็อตดูครับ
อือฮะ
ครับ
ก็ไม่ค่อยมีรอยแกะเท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับตัวนี้ก็ฝากระโปรงเดิมเดิมอยู่แล้วครับเออ
อืม เออแห้งๆเดิมๆ
ครับ
ประมาณนี้ นี่ สติกเกอร์นะครับ อยู่ครบนะครับ เออ สมัยก่อนเครื่องเขาเล็กๆเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
ตัวนี้มันเท่าไหร่นะพี่แรงม้า
สองสองพันห้าครับเครื่องสองพันห้า
อ๋อเครื่องสองพันห้า ยังไม่ใช่ร้อยแปดสิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ น่าจะประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่ามั้ง ไม่แน่ใจนะ แรงม้า แล้วก็ได้แบตอย่างนี้เลยอ่ะพี่ ใหม่อย่างนี้เลยเนาะ ใหม่เลยนะ นี่ซอกในฝุ่นเฟินยังอยู่เลยอะ ก็เดี๋ยวพี่ก็ดูหน้าเล่มให้อยู่เนาะ
ช่วงสี่สิบสี่สิบแรงม้า
ช่วงนั้นเท่าไหร่นะ
สี่สิบแรงม้า
สี่สิบแรงม้า อืม ก็ถือว่าโอเคเนาะคันนี้ สี่สิบแรงม้า นี่ ร้อยเท่าไหร่นะ ร้อยสี่สิบเหรอ
ใช่ครับ
อืม แล้วก็บันไดข้าง
ปี ปีสองพันสิบ
ฝั่งนี้ อืม นี่ บันไดข้างก็เดิมๆ เดิมๆเลย
ครับ
แล้วก็ฝั่งนี้ก็ เป็นบุนุ่มมานะ ซอกในฝั่งนี้ นี่ประมาณนี้นะ แอร์แบ็กสองใบ นี่ คอนโซลแบบสวยอะ สวยเลยอะ ประมาณนี้นะครับ นี่ ใช้งานได้นะ กระจกก็ ตัดแสงธรรมดาอยู่ยังไม่อัตโนมัติ ก็ข้างบนก็มีที่บังแดดให้ อ่า แล้วก็มีแต่งหน้าได้ ก็ถือว่าโอเค คันแรก ผ่าน น้ำหนักประตูดีมาก ข้างหลัง นี่ สวยกิฟข้างหลัง ใช้งานน้อยมาก นี่ แล้วก็แหลกหลังคาก็ใช้ได้เนาะ
ได้ครับได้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 
ใช้ได้นะ เงาฝั่งนี้สวย ฝั่งนี้สวย อืม ผ่านเลยคันนี้ แล้วก็คันถัดมา นี่คันนี้
เป็นวีโก้ Prerunner ปีสองพันสิบสอง
ปีสิบสองเป็น Prerunner
Prerunner ปีสองพันสิบสองราคาอยู่ที่สี่แสนสองหมื่นบาท
สี่แสนสองหมื่นบาท ก็คือได้ล้อแม็ก
แม็ก
แล้วก็มีข้างหลังแต่งเป็น space space arm ใช่ไหมเขาเรียก
อ่า
อ่า ก็คือการสะบัดของเขานั่นเอง เดี๋ยวไปส่องให้ดูเนาะ ก็ล้อกับยางก็ถือว่าโอเคนะ นี่ล้อแบบหล่อๆ เอาไปก็คือขับหล่อๆได้เลย
อ่าครับผมครับ
แล้วถ้าลูกค้าอยากได้กันชนหลังอ่ะ
อ่าติดให้ครับติดให้เลยครับผมครับ
อืม
อะไรขาดติดให้เลยครับผมครับ
เหมือนคันนี้จะเป็นรถซิ่งมาก่อน เพราะว่าดูจากควันดำเอาเรื่องอยู่นะ ดูจากป้ายทะเบียนนะ
<laughs>
แล้วก็อาจอาจจะมี remap กล่องมาขับสนุกขึ้น
ครับ
ดูจากทรงนะ ก็ อ่ะเดี๋ยวดูช่วงล่าง นี่ก็มีตัวกันสะบัดให้นะครับ นี่ตัวนี้ Space Arm นะครับ
ทุกอย่างอะไรไม่มีอะไรเดี๋ยวจ่ายไส้ให้หมดเลยครับ
แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากได้อะไรก็คือยางอะไรไม่มีหาได้
ถ้า ถ้า ถ้าได้ครับได้พอดีพอดีต้องถอดออกมาล้างมาอะไรครับยังไม่ใส่คืนเฉย
อ่า อืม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  นี่ดูรอบๆคันนะ นี่เขาดูภายในหน่อยเนาะ
ๆโอเคครับ
อ่าปึ๊บ อ่าคันนี้เปิดได้นะครับ
ครับ
นี่ดูแผงประตูนะครับ
ครับ
เดิมๆนะครับ
เป็น
นี่
ข้างหลังเป็นแต่งเครื่องเสียง
เครื่องเสียงด้วย เฮ้ย ตัวนี้เปิดแคปได้
เปิดแคปได้ครับตัวนี้เปิดแคปได้เป็นปีสองพันสิบสอง
อ่าสบายเลย ปีสิบสอง
ครับ
ตั้งแต่โฉมใหม่ๆมาก็จะเปิดเป็นแคปเป็นตู้กับข้าวเขาเรียกกันเนาะ
อ่ะ
ได้เครื่องเสียงอย่างนี้เลย
ได้เครื่องเสียงเลยครับ
นี่ประมาณนี้
ครับผมครับ
นี่แต่งให้เรียบร้อย นี่เครื่องเสียงนะครับ แล้วก็เจ้าของเดิมก็หุ้มเบาะมาให้ละ นี่เบาะหนังสีแดงประมาณนี้ ก็ถือว่าโดยรวมโอเคคันนี้ก็ผ่านนะครับ
ครับผม
นี่
มาดู
ปึ๊บน่าน้ำหนักประตูดีมาก อันนี้หัวเดียว หัวเดียว
โมเดลตัวอีซูปีสองพันเก้า
อี ซูซุ ปีสองพันเก้า
ราคาอยู่ที่สองแสนเก้าหมื่นบาท
สองแสนเก้าหมื่นบาท ก็คือถ้าลูกค้าอยากได้คอกติดไหม
ลูกคอกอ่าถ้าอยากได้คอกมันก็มีคอกที่เขาถอดไว้อยู่ครับครับเผื่อลูกค้าอยากใส่ก็ใส่ได้
แถมไหม อืม อืมอืม
ครับผมครับพร้อมคอกไปเลย
ก็คือโหถ้าสี่ขอนี่จำไปนะนั้นห้าขอหาหาหาง่ายอยู่ห้าขอแต่สี่ขอนี่หายากเลย
ครับ ครับ
ก็หัวเตียงอะไรอยู่ครบนะดูสีนี่คลีนมากคันนี้
ครับ
นี่หัวหัวเตียงแบบอยู่ครบบรรทุกเต็มที่สบายเพราะว่าน่าจะมีการเสริมแหนบมาละ
ใช่ครับใช่ใช่
อ่ะส่องให้หน่อย นี่บรรทุกได้แบบเพียบๆอ่ะ สบาย แล้วก็เอาคอกออกเพื่อความสวยงามในการขาย
ใช่ครับ
เพราะมันมีรอยเจาะอยู่ละเรียบร้อย ดูภายในนิดนึง อ่าขออนุญาตนะครับ เฮ้ยข้างในหุ้มหนังให้เลยเหรอ
ครับผมใช่ใช่ใช่
นี่แผงประตูนะเดิมๆ ซอกในก็เดิมๆนะครับ แล้วก็หุ้มหนังมาเรียบร้อยนะครับ นี่ประมาณนี้ เลขไมล์เป็นไงบ้างอ่ะคันนี้เยอะไหม
ตัวนี้อยู่ที่ วิ่งได้อยู่ที่สองแสน
สองแสนก็ถือว่าเฉลี่ยเฉลี่ยกับปีรถแล้วก็ไม่มากจนเกินไป
กิโล ครับผมครับ
อืมพอรถก็ปีลึกละเนี่ยดูรอบๆคัน
นี่
นี่ ไฟหน้ายังใสอยู่เลยนะ
ไปหน้า
เออ ไฟหน้าใสมากเลยอะ
ไปหน้าด้านนี้อ่าครับผม
ถ้ารุ่นนี้ไฟหน้าที่จริงจะขุ่นๆแล้ว
อืมครับเพราะไอ้ตัวนี้ขัดครับใช้น้ำยาขัดครับ
อืม อืม ก็ปีสองพันเก้า
สองพันเก้า
ราคาสองแสนเก้านะคันนี้สองแสนเก้าหมื่นลดไป ถ้ามาบอกว่ามาจากช่องพ่อน้องคิวเนี่ยลดหลักหมื่นเลยนะมาคุยกันนะครับ
หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นบาท
โทร หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นนะมาคุยกันได้เลยนะครับ แล้วแต่แล้วแต่รุ่นรถแล้วก็ปีมาคุยกันนะว่าชอบคันไหน
ครับ
หรือสงสัยคันไหนก็มาโทรสอบถามกันได้เนาะ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปสิบกว่านาทีละเดี๋ยวจะเป็น อี พี สอง อี พี สองเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูรถทางนู้นที่เหลือประมาณนี้เดี๋ยวให้ฝากเบอร์หน่อยเผื่อใครสนใจ
อ่าศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ เก้า สาม
สามสองหก
สาม สอง หก
หกหกเจ็ดเจ็ด
หก หก เจ็ด เจ็ด ติดต่อพี่
ผู้ช่วยเดี่ยว
ผู้ช่วยเดี่ยวได้เลยโอเคตามนี้ในคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ